น้ำดื่มที่สะอาดถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ใช้บริโภคในชีวิตประจำวันของสมาชิกในกองทุนหมู่บ้านบางพลีและประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่ใช้น้ำประปาและซื้อน้ำบริโภคในชีวิตประจำวันซึ่งเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างสูงดังนั้นสถาบันการเงินหมู่บ้านบางพลีจึงได้มีแนวคิดดำเนินการผลิตน้ำดื่มบริสุทธิ์ให้ประชาชนได้บริโภคในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดและเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานด้านร้านค้าประชารัฐให้แก่ชุมชนอื่นโครงการน้ำดื่มประชารัฐเน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชนผลิตน้ำดื่มที่สะอาดถูกสุขลักษณะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกที่มีความต้องการทำงานความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินโครงการนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนและมีความยั่งยืนเป็นแนวทางต่อคนรุ่นหลังต่อไป
ในส่วนตรงนี้ฉันต้องขอขอบพระคุณหน่วยงานสทบแห่งชาติรวมทั้งหน่วยงานของภาครัฐท่านนายกรัฐมนตรีนะคะช่วยจัดสรรงบประมาณลงมาสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชนผ่านโครงการประชารัฐ ที่นี่คือกองทุนหมู่บ้านบางพลีหมู่ 9 และนี่คือคณะกรรมการของเราค่ะกองทุนหมู่บ้านบางพลีหมู่ 9 ยินดีต้อนรับค่ะ หมู่ 9 ของเราเนี่ยนะคะประกอบด้วยหมู่บ้านทั้งหมด 3 หมู่บ้านด้วยกันเรามีประชากรในหมู่ 9 ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว 5,000 คนนะคะซึ่งมีอาชีพหลากหลายด้วยกันนะคะในส่วนของกองทุนหมู่บ้านบางพลีหมู่ที่ 9 เรามีกิจกรรมนะคะที่โดดเด่นนะคะทั้งหมด 3 กิจกรรมด้วยกัน ในกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมของกองทุนหมู่บ้านซึ่งเป็นสถาบันการเงินชุมชนนะคะบ้านบางพลีมีการเปิดให้มีการรับฝากเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์นะคะเงินฝากสัจจะออมทรัพย์นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นให้สินเชื่อก็โดยการที่ให้สมาชิกมีสิทธิ์มากู้เงินได้เพื่อไปบรรเทาความเดือดร้อนนะคะในส่วนของกิจกรรมที่ 2 ก็คือกิจกรรมของร้านค้าประชารัฐซึ่งจำหน่ายสินค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะซึ่งเป็นสินค้าที่มีราคา ถูกกว่าท้องตลาดนะคะกิจกรรมที่3นะคะก็คือกิจกรรมของโรงงานผลิตน้ำดื่มบ้านบางพลีประชารัฐนะคะซึ่งเป็น กิจกรรมที่ผลิตน้ำดื่ม ยี่ห้อตราเมล็ดฝนนะคะซึ่งได้รับรางวัลมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศในประเภทของน้ำดื่มของจังหวัดสมุทรปราการรางวัลในด้านของพัฒนาศักยภาพนะคะประเภทของการผลิตนะคะแล้วก็ในส่วนของคุณภาพของน้ำเราได้รับการรับรองจากมาตรฐานอย.นะคะแล้วก็มาตรฐาน GMP รวมทั้งเราได้มีการรับรองโดยหน่วยงานของสคบด้วยนะคะซึ่งเราเป็นหนึ่งในน้ำดื่ม 5 แห่งนะคะที่ได้รับรางวัลในส่วนของสคบนี้นะคะ
โรงผลิตน้ำดื่มเมล็ดฝนดำเนินการภายใต้โครงการผลิตน้ำดื่มชุมชนประชารัฐ โดยกองทุนหมู่บ้านบางพลีหมู่ 9 อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเป็นโรงผลิตน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์ และศูนย์จำหน่ายน้ำดื่มของชุมชน รองรับกับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษางานด้านร้านค้าประชารัฐให้แก่ชุมชนอื่นๆ จุดเริ่มต้นเกิดจากการรวมกลุ่มสมาชิกในชุมชนนำเสนอรัฐบาลเพื่อขอจัดสรรงบประมาณจากโครงการประชารัฐจัดตั้งโรงงานผลิตน้ำดื่มประชารัฐบ้านบางพลีและใช้ชื่อแบรนด์ว่าเมล็ดฝนเพื่อสื่อถึงน้ำดื่มที่มีรสชาติอร่อยดื่มแล้วสดชื่นเสมือนกับว่าได้ดื่มน้ำฝนจริงๆ
ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะภาครัฐเห็นว่าเป็นโครงการที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะแล้วก็ให้ พี่น้องประชาชนได้มีสินค้าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสะอาดถูกหลักอนามัยและมีราคาประหยัดนะคะสำหรับการทำตลาดนะคะก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะเนื่องจากว่าเราต้องต่อสู้แล้วก็แข่งขันกับแบรนด์ดังๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงเน้นในเรื่องของคุณภาพของน้ำนะคะมากที่สุดเลยนะคะในส่วนตรงนี้ผู้ที่จะ สามารถที่จะการันตีให้เราได้นั่นก็คือลูกค้าค่ะที่เวลาที่เขานำน้ำดื่มของเรานะคะไปดื่มเพราะฉะนั้นวันนี้จะพาท่านไปเยี่ยมชมโรงงานน้ำดื่มของเราค่ะ ช่วงนี้นะคะน้ำดื่มเมล็ดฝนมีการจัดโปรโมชั่นนะคะให้กับพี่น้องประชาชนค่ะน้ำดื่มเมล็ดฝน3แพ็ค100 บาทเท่านั้นเองนะคะเป็นการสร้างความประหยัดให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
งานของกองทุนหมู่บ้านเกี่ยวกับโรงน้ำดื่มเมล็ดฝนนะในช่วงเช้าทุกวันคณะกรรมการซึ่งมีหน้าที่อย่างผมที่มีหน้าที่ในการควบคุมดูแลการเปิดน้ำการเช็คน้ำโดยน้ำดิบของเราเนี่ยใช้น้ำประปาก่อนที่จะเข้ากรองในถังกรองน้ำดิบเราก็มีเครื่องกรองหนึ่งชั้นเมื่อเข้าน้ำดิบเรียบร้อยแล้วเราก็มากรองในเครื่องกรอง3ตัวเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเครื่องกรองอีกชั้นหนึ่งสำหรับรสกลิ่นสีนี่นะครับเพื่อเข้าสำรองในชุดที่2เก็บน้ำที่กรองส่วนนั้นไว้จากนั้นก็จะมาเข้าเครื่องกรอง RO ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายซึ่งจะเข้าไปผลิตเป็นน้ำให้ประชาชนดื่มทั่วไปเครื่อง RO นี้จะฆ่าเชื้อครั้งสุดท้ายแล้วก็คัดน้ำที่ไม่ดีอะไรออกจากนั้นก็จะผ่านเข้าเครื่องกรองเซรามิกอันนี้กรองอีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปในโรงน้ำที่บรรจุจากนั้นก็จะผ่านแสงอุลตราไวโอเลตฆ่าเชื้อโรคอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราต้องมาดูมาทำทุกวัน
สวัสดีค่ะพี่พินิจ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้น้ำดื่มเรา
ก็เรียบร้อยครับผมเข้ามาต
คุณภาพเป็นไงคะ เช็คเรียบร้อยแล้ว
รวจเช็คขาเครื่องทั้งหมดแล้วนะครับทั้งน้ำดิบน้ำกรองแล้วก็ RO ขณะนี้น้ำพร้อมบรรจุแล้วนะครับสามารถที่จะบรรจุได้ทั้งสต็อกและก็ของใหม่ที่จะบรรจุอันนี้ก็เตรียม
ฮัลโหล ฮัลโหล น้ำดื่มเมล็ดฝนค่ะ ที่ไหนคะ อ๋อโรงแรมบลูสกายโทรมาพอดีเลยค่ะ
ครับก็สั่ง
สั่ง น้ำดื่มใช่ไหมคะขนาดกลางเท่าไหร่คะ200แพ็คนะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดส่งให้ทันทีเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับน้ำมีพร้อมแล้วนะฮะน้ำมีพร้อมนะฮะที่จะส่งให้เขาได้มีครับ
ค่ะ พอดีโทรมาพอดีเลยค่ะ มีใช่ไหมคะ 200แพ็คนะคะ
เมื่อก่อนก็ไปเอาเองแต่ตอนนี้คือ ไปเอาไม่ได้ก็ให้เขาส่ง อร่อยค่ะมันแบบไม่เหมือนน้ำยี่ห้ออื่นนะคะยี่ห้ออื่นจะมีแบบจืดๆมั่งแต่ยี่ห้อนี้มันก็รู้สึกอร่อยเหมือนกับเราทานน้ำธรรมชาติตามหมู่บ้านเราบ้านนอกนะคะ จะอร่อย
โรงผลิตน้ำดื่มเมล็ดฝนจำหน่ายน้ำดื่ม 3 ขนาด คือขนาด 350 มิลลิลิตร 600 มิลลิลิตร และ 1,500 มิลลิลิตร ในราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป ปัจจุบันมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 200 แพ็คต่อวัน เพิ่มขึ้นจากเมื่อช่วงเริ่มต้นที่ผลิตเพียง 100 แพ็คต่อสัปดาห์ เนื่องจากลูกค้าเชื่อมั่นในคุณภาพของน้ำดื่ม ทำให้มีคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากคนในชุมชน โรงแรม ร้านอาหาร ตลอดจนหน่วยงานราชการต่างๆ
การที่ทางเราได้มาซื้อน้ำของที่นี่เพื่อเป็นการเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชน เมื่อมีการนำน้ำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ เมื่อมีการได้ทดลองใช้ทดลองดื่ม รู้สึกประทับใจและสามารถที่จะต่อยอดมาซื้อกลับไปใช้บริการได้ค่ะ
ค่ะก็ประชุมวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 วาระด้วยกันนะคะ อย่างที่ทุกทีที่เรามีประชุม
ตลาดน้ำดื่มมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงและเติบโตมากขึ้นทุกปี ทำให้มีน้ำดื่มทั้งแบรนด์หลักและ local brand เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรปราการ มีโรงผลิตน้ำดื่มไม่ต่ำกว่า 10 แห่ง ขณะเดียวกันพฤติกรรมผู้บริโภคต่างก็หันมาใส่ใจกับการดื่มน้ำสะอาดที่ดีต่อสุขภาพ มาตรฐานคุณภาพการผลิตจึงเป็นหัวใจสำคัญ ที่โรงงานน้ำดื่มเมล็ดฝนให้ความสำคัญ จนได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทผลิตภัณฑ์น้ำดื่มประชารัฐ รางวัลที่ 1 ประจำปี 2562 ของจังหวัดสมุทรปราการ
สำหรับรางวัลต่างๆนะคะที่เราได้รับเป็นกำลังใจนะคะให้กับคณะกรรมการนะคะได้มีความตั้งมั่นนะคะที่จะทำงานในด้านของการทำงานให้กับชุมชนนะคะอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะมีแรงบันดาลใจทำให้พวกเราได้มีความตั้งใจทำงานเพื่อที่จะให้ เกิดประโยชน์ให้กับชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเกิดประโยชน์ในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ
โครงการผลิตน้ำดื่มชุมชนประชารัฐบ้านบางพลีหมู่ 9 นับเป็นตัวอย่างของการสร้างการมีส่วนร่วมและความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น อีกทั้งยังสร้างรายได้ที่มั่นคงและลดความเหลื่อมล้ำในสังคม อันเป็นรากฐานการส่งเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐของรัฐบาล ซึ่งมุ่งเน้นแนวทางขับเคลื่อนการพัฒนาตั้งแต่จากระดับท้องถิ่นขึ้นมาเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป
น้ำดื่มเมล็ดฝน คุณภาพมาตรฐาน สร้างงานสร้างอาชีพ ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน เย้